สวัสดีจ้า สวัสดีช่อง YouTube สาวหน่อยนะคะ ฟาร์มหญ้าในสกลนครนะจ๊ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สองนะคะ ที่สาวหน่อยสีพามาเบิ่งนะคะ วิธีการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ หลังจากที่เราเตรียมแปลง ไว้นะคะ เมื่อคลิป ที่แล้วนะคะ สาวหน่อยสิพามาเบิ่งนะคะ เตรียมแปลงนะคะ
เขา
สาวหน่อยสิปลูกวิธีนี้ค่ะ วิธี ไม่ทำ คู่นะคะ จะจะปลูกพื้นพื้นราบค่ะ โดยการนะคะ ขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมค่ะ
ยังวะ
ขุดเป็นหลุมนะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ วิธีการปลูกนะคะสิปลูกแบบนี้นะคะ วิธีการปลูกนะคะ จะใช้สองท่อนนะคะ การปลูกนะคะ ปลูกแบบนี้นะคะ
หมดยังหมดยัง
แปลงนี้นะคะ ประมาณสองงานนะคะ ใช้ท่อนพันก็ บหลายปานใดค่ะ
สองพัน
ประมาณสองพันท่อนนะคะ สาวน้อยมีท่อนพันจำหน่ายเด้อจ้าท่อนละหนึ่งบาทนะคะถ้า เพื่อนๆนะคะสนใจก็สั่งซื้อสาวน้อยได้นะคะนี่นะคะเป็นท่อนพันนะคะ ท่อนพันตัวนี้สาวน้อยบ่ได้เอ่อบ่มน้ำไว้เด้อค่ะตัดจากต้นสดๆแล้วก็มาปลูกโลดค่ะเพราะว่ามันมีหากอยู่แล้วเด้อค่ะนี่ มันมีหากออกอยู่แล้ว สัมภาษณ์หน่อยครับ คุณชื่ออะไร
ชื่อภูมิครับ
ชื่อภูมิมาทำอะไรครับวันนี้
มาปลูกหญ้าครับ
มาปลูกหญ้าปลูกยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
ไม่ยากครับ
โยนใส่ถุงไปโลด
โยนใส่ถุงไปโลดๆมาสั้นครับ นะครับ ผู้ช่วยนะคะ ผู้ซอยปลูกหญ้า เราจะมาสอบถาม เพิ่นนะคะว่า สอบถามหน่อยค่ะ
ว่าไง
ระยะที่ปลูกนี่ประมาณเท่าไหร่คะนี่
หกสิบคูณหกสิบ
หกสิบคูณหกสิบ
ครับ
กว้างยาวเท่ากัน หรือเปล่า
ประมาณ ประมาณนั้น
ขุดเป็นหลุมขนาด
หกสิบเซนคูณหกสิบ
คูณสิบคูณหกสิบ
ครับระยะห่างครับ
หกสิบเซนคูณหกสิบเซนระยะห่าง
ครับผม
ถ้าปลูกวิธีนี้ผลผลมันสี งอกดีบ่คะ
ครับผม
มันสิแตกกอดีแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ตัดเด้ค่ะ ตัดง่ายบ่ปลูกแบบนี้
ตัดง่ายครับ มันเป็นแถวครับมันสิตัดง่ายจั่วจั่วจั่วเลยครับ
อืม
เครื่องจะหยาดขึ้นเลยครับ
เป็นหญ้าทื่นเลยค่ะเพิ่นเว้า
แมน
ปลูกแบบนี้นะคะ ปลูกแบบพื้นที่ราบ เราบ่ได้ปลูกเป็นคูเนาะ เราบ่ได้ยกร่องปลูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปลูกอาศัยฝนครับ
ปลูกอาศัยฝนเพิ่นเว้าค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งดินซะก่อนค่ะ แห้งพอปานหยังนะคะ ปลูกเดือนหก ปลูกท่าฝนใส่ฝนค่ะ กะสาวน้อยฝากกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้สาวน้อยเนี่ยเด้อ คลิปหน้าอีกประมาณสักเดือนหนึ่งสาวน้อยสิมาลงคลิปให้เบิ่งอีกค่ะ ว่าหญ้าหวานอิสราเอลสาวน้อยนี่สิเป็นแนวใดกะฝากหญ้าในสกลนครไว้เด้อจ้าหญ้าในแปลงสาวน้อยสกลนคร เปิดขายโลละห้าบาทรับหน้าสวนนะจ๊ะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ